น้ำมนต์น้ำมัน ว่าไปกันได้เลย แล้วเธอก็หาย เมื่อเจอผู้ชายที่เจ้านั้นเคยคู่เจยพี่มองเจ้าเดินไกลห่าง ไม่อาจเหนี่ยวรั้งได้เลย น้องพี่เฉยเฉยมองเลยก็เพียงน้ำตา กินข้าวป่าก็ลงข้าวกาก็เหลือแต่คนยางลุกนั่งสโมว่าหัวเสนีเจ้าจะพี่พอตีบึงพอกินอะไรที่เป็นข้าวป่าไปสลาเวหาสมงแล้วลงสู่กินผู้เดียวแค่สี ไป เถิดมา พี่หมดปัญญาจะได้น้องแค่เพียงใจดีขอบคุณ ที่การละครั้งหนึ่งเจ้าน้องเดินมาลวงเพียงกินได้ พอเจ้า ลาไกล ดินไม่ที่ทางมา เลย ข้าเอ่ยคนเคยเคียงไก่ข้าเอ่ยคนเคยเคียงไก่ย้ำนี้ไก่ใส่อายก็มาเพราะมันเป็นคือดินและฟ้าทุกอย่างอยู่ห่างกันเบื่อถึงวันเจ้าเลยไกลพี่เข้าใจดีที่ไม่เคยว่า แค่ แรงแนวมา จะรุน แก้ว
ได้หมดที่เหลือ สังทองครับสังทองครับ
เช็คระบบเสียงเช็คระบบซาวด์เป็นที่เรียบร้อยในกับทีมงานนะครับ อุบลสายันซาว1997รวมกับแสงทองฟินแลนด์ครับ
โอ้ปานสังทองเนาะ ทองยุบยุบไปว่าอะไรเด้อยี่หลีแต่ว่าได้ถึงสุด
โอเคครับ
ครับ ครับนะครับส่วนแต่ก็พร้อมแล้ว พี่นิ้งสร้างเช็คอะไรครับ
จบ ให้พวกการซ้อมเลยนะคะ
สอบเนาะครับเนาะ
ซ้อมพอกันนะมันจะซ้อมพอกัน
ต่อไปสอบต่อนักร้องสาวเนาะครับเนาะ
เอาสองประการ
ครับ ครับ ครับก็สมใจนักดนตรี
ดังบุรีเตะปากด้วยครับ เตะปากบักตักได้
เตะปากไปครับเตะปากไปครับเตะปากไปครับ นะครับช่วงนี้ จารย์ดนตรี เป็น เศร้าเสร็จกันแล้วเนาะ แต่พาประชุมด้านหลังเพิ่นมียังไงอยู่นี่ บ่สัวเพิ่นอยู่นี่หรอก ครับ ไอ้ อาจารย์ข้างนอกมาบ่อย จะเป็นยังไงก็เพิ่นครับ น้องชายก็ซื้ออย่างครับ โอ้อาจารย์เอกเนาะมื้อนี้มาเฮ็ดหยังครับอาจารย์
มาส่งปันครับ
มาส่งเครื่องปั่นเนาะ โอ้ใส่มิกสองตัวมา
ตัวนี้มันบ่ดีสักพอเลย
แม่นครับ นะครับมื้อนี้จุดหมายเฮาใส่มิกสองตัวคือ ตัวหนึ่งเฮามา backing track ครับนะครับ backing track นะครับอัด backing track ตามสองแหลก มี sound card เนาะได้เฮ็ดได้เนาะให้อาจารย์ให้ backing track เนาะ อาจจะไปฟัง อาจารย์ดนตรีเพิ่นกำลัง สร้างเสร็จผลงานเพลงหนึ่งครับของพ่อศักดิ์ตกแต่งครับ
นี่ล่ะคนหลอก
นะ
นี่ล่ะคนหลอก
อาจารย์ sound check monitor ลางกาย ไม่ต้อง นึกอายลูกชาย ต้องจาก จะบอกไปไหม เอา อาจารย์ดนตรีเพิ่นฟอร์มซื่อๆนะครับ <coughs> อาจารย์ดนตรีเพิ่นฟอร์มซื่อๆนะครับเนาะอาจารย์เนาะ จะรอยังบ่ทันพร้อม ที่มันพร้อมนะจะเขามาสอข้างหลังดีกว่าข้างในเดี๋ยวบ่มีหยังหรอก ครับ มาสอบพนี้ อาจารย์เอกนะครับ อาจารย์เอกเรา มาเฮ็ด backing track พะนะ ดีเนาะ เสมอสมัยยุคพัฒนา วิทยาการของเทคโนโลยี เฮ็ดได้ซุแนว ครับเนาะ อ่ะโอเคครับ ต่อไปนี้สิไปเบิ่งผู้ใหญ่บ้านของแท้ครับ ร้องเพลงมื้อนี้
ทำไมของพยาบาล
ผู้ใหญ่บ้านมาของแท้เลยครับมื้อนี้ พ่อของหัวหน้าแพ้วพราวครับ ผู้ใหญ่บ้าน นะครับเนาะ
มันก็ควรออกไปเบิ่งไฟวะเบิ่งไฟนะ
น้ำสัตว์ไฟใส่หลายๆสีทองเลยปานพระอินทร์บ่ อีหลีถอดออกแล้วมันหลายหมด
บ่หลายดอกแต่มันบ่ใส่อีกกว่านี้หลายกว่านี้
นี่มันไฟสี
ไว้ว่าสิใส่หลายกว่านี้อยู่กัน
สม
ย่านข้ามหักใส่
แบบว่า ใส่อีก โอ้ยใส่ได้หลายหลด
มันมีแคมเนียมเลยครับ
เอา
บอดก็สิเป็น2ตัวนะบัดนี้2ตัว
โอ้ยแล้วแต่ท่านได้เฮ็ดอะไรก็เฮ็ดรถ นะครับนะ สวัสดีคุณพ่อครับนี่เป็นคุณพ่อของ
ครับสวัสดีครับ
คุณแพรวพราวแสงทองนะครับเนาะ
มวนกันเด้อพี่น้องมาเลย
นะครับ คุณพ่อผู้ใหญ่บ้านของแท้ อย่าเพ้อเลย อ่ะครับ
ตอนพักสอง
ต้องบอกว่า
ตอนพักซ้ำมัน
เริ่ม เขาไปขีดเพิ่นนะว่าเริ่มกลับมาว่าเป็น
ลองจิกได้หน่อย เพราะตอนเราลองซ้ำนะ
โอเค มันมาซ้ำครับมาซ้ำอยู่ นะครับ
หลังจาก
ไปโทรมา เดี๋ยวเราจะประกาศมาขีดให้
อย่าเอาหูไปหน้าอย่าเอาตา ไปหลัง ไปเรียก
อันนี้สอง
ประมาณนั้นครับไปเรียกซะว่าบอกไกลความไม่ลองความรัก
อันนี้สามเดือนมันกดเช็คใครโทรมา
แมนแมนครับ
เอาประกาศมาขีด
เขาคุณพ่อ
มันรักสองพันละ
แม่นครับ คุณพ่อ ดำรงเป็นพยาบาลมานี่จักปีแล้ว
อะไรก็ครับ
เป็นพยาบาลมานี่จักสมัยแล้วครับ
อ๋อสมัยเดียวเนี่ย